เออเนี่ย
อะไรเนี่ย
Welcome to คุณอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
บอกไป
โอ้
เหี้ยอะไร
เฮียอะไรเนี่ย เกิดเฮียอะไรขึ้นเนี่ย
มึงพูดไปดิ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
เอาละเริ่มใหม่แล้วกันคุณอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย มันเป็นคำต้องห้ามหรือไงวะ พูดไม่ได้เลย โอเคกูยังไม่พูดคำนั้นละ
มันต้อง
มึงอยู่ในที่อันตรายที่สุด นี่นี่ลิฟต์น้ำลิฟต์น้ำ
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยมันปลอดภัยไหมวะเนี่ย
ปลอดภัยกูลงมาเป็นร้อยแล้ว
แล้วเมื่อกี้มึงคุยอะไร เฮ้ยเจ็บไหมเนี่ย
เก็บเก็บอีเก็บทีทีกลับบ้านเลย
มึงไม่คิดจะเก็บที เอ็น ที เอ็น ที นั้นหน่อยเหรอ
เก็บไงอ่ะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ไรสัตว์
เหี้ยเห็นไหมแล้วเนี่ยมันมันก็ยังอยู่แต่บล็อกแหละ นี่
อย่าทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อชีวิต อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
มีฟาร์มมีฟาร์ม
ไอปอนอันนั้นอะไรอ่ะ มึงมองไปทางนู้นดิ
มึงอย่าแชะไอ้สัตว์ มองหน้ามันไว้ มองหน้ามันไว้แล้วค่อยๆถอย
มองกับเกียเลย
เดี๋ยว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 
มันมันต้องมองหรือห้ามมอง ไอปอน ปอนปอนปอน
มันคนละตัวนี่หว่ามันคนละตัวมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ตั้งรับตั้งรับ
มันไม่ใช่แล้ว
ตั้งรับหมูเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ
มันมาเปล่า
มัน มันเหมือนจะมาแต่มันยังก่อน
โอเคงั้นเรา free farm
มึงแน่ใจว่ายัง free farm ได้อยู่
เออ
มันมาแล้วนั่นแหละมันมาแล้วนั่นแหละมันมาแล้วนะ
เลือดมันเท่าไหร่ดูดูให้ดิ เฮ้ยไหวไหวไหวชิว ตีไม่เข้าเลยวะ
โอ้ยผ่านละ
รออยู่ก็รออยู่
มึงสนใจกูหน่อย
หายละ
ผมไม่เล่นเลยพี่แล้วครับ
เฮียอะไรวะน่ะ
ผมไม่เล่น
สองคนไหวชิว
มันมา
กูต้องไปคราฟอาวุธใหม่วะเฮ้ย
อะไรอะ อะไรอะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้บอลบอลเดี๋ยวมันไม่ได้ตัวเดียวนะมันไม่ได้ตัวเดียวด้วย
ฟรีฟาร์มหรือเปล่า โอ้ยเฮีย
ปีเหี้ยอะไรล่ะ
วิ่ง
สี่ป่ะ
อ๋อ อืมอืม
โอ้โอ้
สู้สู้สู้กูสู้
โอ้โอ้โอ้
กูสู้กูสู้อ๋อ
นี่ ไปวันพานดิ วันพาน
วันพา นเฮียอะไรเนี่ย
โว้ย ไอ้บอลไม่ใช่มึงไอ้นี่ไม่ใช่มึงนี่เป็นซอมบี้
นอนก่อนงั้นนะ
มาเด็ก
มึงยอมแพ้เหรอวะ เราไม่มีคำว่ายอมแพ้
ไม่นอนให้มันเสร็จไงแล้วก็ไปใหม่
เราต้องสู้ สู้ สู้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 เว้ย
มึงนอนก่อนคืนนึง
มึง มาดิ กรีดทำไม ให้กรีด
งั้นกูลงไปด้วย
ทำไมต้องกรีดแล้วมึงต้อง
เติม เติมไป
ไปไปนอนไปนอนไปเสียเวลา อยากย้ายอยากย้ายนอนนอน
นอนละ
นอนนอน
โอเคโอเคโอเค
ไออยู่อยู่นอน
นอนละ
นอนนอนนอน
โอ้เหล็กโอ้ไอปอนเหล็กข้างบนก็มี
ไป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 เข้าเข้าเข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม go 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 go
เหล็ก ข้างบนก็มีจะลงไปทำไมวะ
เอาแล้วแล้วที่เราไป เอา เอา
เอาเลย
เอา ไอ้มอน
เอา
อะไร
แล้วที่มึงพากูไปเสี่ยงตายตรงนั้นเพื่ออะไร
ประสบการณ์ มีมากมีมากกว่าทุกสิ่งอันนี้มึงเก็บมึงเก็บเวลตรงนี้กัน
ไอปอนเพื่อน
ไปไป ป้า
สู้ๆนะ
ฮะ
อะไรวะ
เปล่าแค่บอกสู้ๆนะเฉย
แปลก
เกิดเรื่องอะไรเออ
สู้ๆนะคือเป็นคำศัพท์ของ
หมายความว่าไงวะ กูรู้สึกเป็นลางไม่ดียังไงไม่รู้
ไอปอน
อะไรเนี่ย
มึงลงมาทำไมเนี่ย
มึงก็เห็นมึงลงมา ไม่แล้วมึงอะลงมาทำไม มึงยังนำกู
ไม่ได้อยากลงมามันลงมาเอง นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีไดโนเสาร์
อุ้ย
เราเก่งกับไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวไดโนเสาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง มึงมีมึงมีมึงมีทอสมีอะไรปะ
คอ ยาวไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวไดโนเสาร์คอโอ้ย
ปอนปอนกลับบ้านกัน อะไรอะไรยาวๆวะ
ล่วงได้เลยนะไอ้มอน นั่นน่ะ
ตับเป็นลูกซองเฮ้ยเฮีย
เอาเอาเอาเหี้ยเหี้ย
อันนี้มันทรายนี่ว่ะ
วิ่ เหี้ย นี่มึงจะทำอะไรกูนี่มึง
ชิเฮ้ยจะตัดคนหาร
ไอ้ ไอ้นี่มันจะล่อสังหารกูไอ้เวน
ค่าหาตรงไหน เดินมาเดินมา ชิ บักเอ้ย
เกือบไปแล้ว
จะได้คนหารหารค่าข้าวน้อยลงเลย
ดีนะที่กูยืนอยู่ถูกก้อนยืนผิดก้อนไอ้กูล่วงไปแล้วนะ เฮ้ยนี่ไงไก่มอนอาหาร
เฮ้ย ไก่ไม่เอามันฟักไข่เรื่อยๆ
อ้าว
เดี๋ยวเป็นเกาพี่ไม่กิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูปล่อยไปแล้วปั้นปั้นปั้น
ๆมีเบิ่มเบิ่มกูลื้อหมดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าไปนิกมาก่อนเดี๋ยวว้าไปนิกมาก่อน
เฮ้ย อ๋อใช่ใช่
มอนมอนมอนมารอรับไปนิก
คฤหาสน์อะนะพี่พี่อยู่คฤหาสน์ข้างหน้าเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่
มึงมึงขยับออกไปนิดนึงมึงขยับออกไปนิดนึง
เอา
อย่า
ไปหนึ่งนะ
ไอ้สัส
ผมไปเอาของในคฤหาสน์ผมก่อน
อย่า
ก็ทำอะไรกันแล้วนะ
ว้าย
เฮ้ยพร้อมยัง
เอ่อ แป๊บพี่พิมพ์คำสั่งรอไว้ ขาเกือบตาย เอาหนูกลับบ้านที่นี่ที่ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้มีดันอยู่สามดัน ข้างใต้บ้านเราหนึ่งดัน
แล้วทำไม
ข้างๆหนึ่งดัน
แล้วทำไมต้องปล่อยผมมาอยู่ตรงนี้
อ๋อตรงนั้นอ่ะเป็นหนึ่งในดัน
มีมิกเสฉวน เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเป็นเสฉวนก็กินได้ดิไอ้เหี้ยนี่ของกินของกินไอ้เหี้ย
อาเจไปไหนแล้ววะ
นี่ของกินของกิน
มาแล้ว ก็กูบอกแล้วว่ามีมี
แต่
แต่เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เงินในบัญชีก็มีแค่ล้านเจ็ด
นั่นตัวอะไรอ่ะ
แย่เป็นกันเนาการแม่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 
เฮ้ยแมวบินได้ แมวมีปีก
มีแฮวพี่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 
แมวมีปีก
ถอยออกมาจากแมวนั่นซะ
ดูดิ ทำไมวะ
ถอยออกมาจากแมวนั่นซะ
เฮ้ย
ถอยออกมาผมบอกให้ถอยออกมา
เฮ้ยแมวบ้าอะไรมันบินบินประกันมีวะ
มันไม่ใช่แมว
เฮ้ยบุ
มันคือหมีแฮว แมว
มาจากไหนเนี่ยกล่องเนี่ย
ซอมบี้
โอ้
Girl I know you try <laughs> นะพี่รู้เลยนะว่ามาจากไหนอะ พี่รู้เลยนะว่ากล่องนั้นมาจากไหนอะ อีบอมเบ้
เอ้ย
Wakanda forever
ดิกไปเปล่าเฮ้ยมีไป
อี
Wakanda
เปล่า
บอมเบ้
forever
นะ
อีบอมเบ้พี่พี่พี่ตัวเหี้ยอะไรพ่นอะไรอะไรหลังพี่อะพี่พอพี่ Wakanda forever Wakanda forever อีบอมเบ้
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิกดิกอีบอมเบ้
Wakanda forever
อีบอมเบ้ help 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 help
ไปแล้ว Wakanda forever Wakanda Wakanda forever
help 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 me man
อย่า มองข้างหลังอย่ามองข้างหลัง
help me help me บอกกูไอ้สัส
Wakanda forever
เราจะ
วิ่งไป
มึงบอกกูก่อนไอ้เหี้ย
อย่ามองข้างหลังวิ่งไป
มึงหันมาช่วยกูก่อน
วิ่ง วิ่งไป
ไอ้เหี้ย
Wakanda forever
ไอ้เหี้ยจะช่วยกูด้วยช่วยกู
ไม่มีอะไรทางนั้น
วากาดาจะไม่ทิ้งกัน
ก่อน
ไม่มีอะไรทางด้านวิ่งไป
โอ้โหซอมบี้ก็ไฟไหม้ตรงนี้มึงบอกว่ามีอะไร
อ้าวไปแล้วหนึ่ง
เรามาแล้ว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 
โอ้ยเหี้ยสะดุ้งหมดพี่สะดุ้งเสียงตีมีดพี่อะ
ตีทีละหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยตายเมื่อไหร่เนี่ย
ไอ้ตัวนี้กูไม่อยากยุ่งด้วยมันหนีบทีเดียวหายเลย
โอ้
เฮ้ยนี่มึงเร็วจังอะ
มีตัวอะไรไม่รู้
ไอ้
ไอ้เหี้ย
มันปายาอะไรสักอย่าง
มึงยืนอยู่ มึงยืนมองอยู่ตั้งนาน ไปดูนี้เปล่าไอ้ซองจินอูอะ Solo Leveling อะ
เวก เวกมันจะตีนะ
เฮ้ยพี่พี่ตรงตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้พวกนั้นมันเป็นหน่วยจู่โจมไง
แล้วถ้าเวกมันมา
หน่วยจู่โจมอันนี้เราเป็นหน่วยแบบว่าเก็บเก็บกู้
ก็ ระวังนะ
หน่วยขุดหน่วยขุดคอยขุดแร่ที่อยู่ในดัน แต่พวกหน่วยจู่โจม
เฮ้ยมันยิงกันเองมัน
เฮ้ย
ก็ทำงาน
ยิงกันเอง
ขุดไปไหนเนี่ย
ไปเราไม่เกี่ยว
ยิงกันเอง
ใครขุดไปข้างล่างวะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยสะดุ้งไฟสะดุ้งไฟ
เอาเฮ้ยเฮ้ยขุดไปขุดมาไม่เจอเกาะว่ะจะไป
โอ
ไป้
ย
ไปกูรู้แล้วมันเกาะไปจากไหนโอ้โห
ตัวไฟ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 
โอเคผมเก็บไปแล้วพี่ชาย มีเบกใต้ดินมีเบกใต้ตีนพี่พี่พี่บอลพี่บอลพี่บอล
เอาไปไม่ได้ เพื่อไม่ถึง
เบกเบกเบกไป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 ข้างหลังพี่
ตีอยู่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 
เบกไปเบกไป อยากเข้ามาไอ้สัตว์อยาก
ตีรันฟันแทง
อ๋อ
เข้ามามึงอยากเข้ามา
เอา เอา
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
ย
เฮ้ยแล้วหน่วยจู่โจมวิ่งอย่างเงี้ยแล้วหน่วยขุดอย่างกูทำไงอะ
ไม่กี้เหรอ
แม่ง
โล
นิกมันจะไปตกปลาเหรอ
ไม่
แล้วมึงขับอะไร
จะ
เฮ้ย
ไปไหนดี
เกี่ยวอ่ะ
สิ่งนี้ยังไงล่ะ มั่ว
ไอ้นิกมันเอาเหล็กมาใช้แม่งยังลงไปขุดเหล็กไม่ได้เลยตะกอนเอาเหล็กมาใช้แล้ว ไอ้เหี้ยไอ้นิกมันเอาเหล็กมาใช้
ขอให้มันมีประโยชน์แล้วกันไอ้เหี้ย
โอ้ยประกาศเลยประกาศเลยประกาศในทั่วหมู่บ้านเลยเว้ย ต่อหน้าต่อตากูเลย ไอ้นิกมันเป็นเอาเหล็กมาใช้แม่งลงดันไปมันจะตายหาตายหาขนาดไม้กับหินยังเอาไปทิ้งเลยมันจะเอาเหล็กมาใช้
ขอให้มันมีประโยชน์เถอะ
พูดทายาทอสูรมาแล้วอะ
เฮ้ย
ไป เชียร์
เออน้องชี้สืบทายาทกูละ
เวลดีไหม
โอ้โห
ไหนไหน
เวลเบิ่มเบิ่มถ้ามึง
เอ้ยด้วยด้วยด้วย
เฮ้
ไปด้วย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 
ย
เอ้ยฟัง
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เดียว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่เพื่อน
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
อยู่ไหนเฮ้ยเวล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 
ทำยังไงอะ
อ่ะมึง gathering มึง up ปะล่ะ ไอ้ farming farming อ่ะ up แค่เวลสองก็เก็บได้แล้ว
ไปอัพเลย Get
ต้องใช้อุปกรณ์ปะ
Farming เวลสอง ต้องใช้อุปกรณ์ปะ
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องใช้ใช้มือทุบอย่างเดียว
มือเปล่าก็ได้
เป็นเลเวลเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่เก็บอย่างนี้มันก็เวลขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มันมันมันต้องเป็นแบบไอ้ที่มันต้องเป็นแบบไอ้ที่แบบสุกแล้วเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยมึงฟังก่อนอย่าเพิ่งพูด
มึงต้องเอาอันที่มันสุกแล้วดิเนี่ยไอ้ที่มันเป็นสีเหลือง
เออ
หมดฟาร์ม
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทันฟังเอาหมดฟาร์มก่อน
ผมนะ
อืมพี่มันมี
อย่าง
เนี่ย
สติ๊กหน่อยไหม
น้อยก็ได้วิวเหรอวะ
ๆเอออย่างน้อยก็ได้เวล
พี่มีสติ๊กหรือเปล่า
มีอะไรนะ
เฮ้ยกูเจอแล้ว
อืม
เฮ้ย
วิ่งมาผมพี่
เฮ้ยนี่ช่วยด้วย
มันเยี่ยใส่หัวพี่อยู่
นี่ช่วยด้วย
ผมตีไม่ไปถึงมันสูงเกินไปมันสูงเกินไป
นี่ช่วยกูด้วย นี่ช่วยกูด้วยดิ ไปเอาลงมา
มันสูงวิ่งวิ่งวิ่งตีลงมาตีลงมาตีลงมาตีลง
ไอ้ชิกูขึ้นไม่ได้ เอาบัญจีกูบัญจีกูไอ้ยังกูไม่ใช่หอยนะมึงมึงเป็นพีตะเดิดไอ้สัส
โอเค มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไอ้ชี้ ปล่อยกูไป
อยู่ๆความสงบสุขก็หายไป
Exterminate Exterminate
คุณข่าว
อะไรวะ
หนูทำมาตั้งนานหนูยังไม่เจอสักตัวเลย
ข่าว
กลัวกลัวแปลกๆแล้ว
จริง
โอกาสออกมันแค่ศูนย์จุดห้า
พี่พี่ก็ทำมาแบบ
กลัวไม่ใช่แล้วนะ
นานมากเลยพี่ก็ยังไม่เจอเลย
กลัว
โอกาสออกมันแค่ศูนย์จุดห้านะจริงๆแล้วอะ
แล้วหนูหนูตีมาตั้งหลายต้นหนูยังไม่เจอเลยคือบอกว่าพี่
กูว่า
ฟัง
กูว่า
คุณ
ทำไร
กู
ฟาร์มพี่
เพิ่มได้ปะ
ว่ากูว่า
คุณคุณ
ได้
กูควร
ฟาร์ม
ทำได้
พิจารณาตัวเองแล้วว่าแบบกูพาอะไรมาบ้างแต่ละวัน
จีทำไรทำไรข้าวให้หน่อย